สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะสำหรับงานนะครับ วันที่ 12 มกรา การจำหน่ายบัตรแข็งจะปิดรับมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้คือมื้อสุดท้ายเด้อครับ สำหรับการจองบัตรแล้วก็การโอนเนาะครับ ตอนแรกว่าจะเอาฮอดมื้ออื่น พอดีว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่พ่อแม่ FC ทักมาซื้อบัตรหลายแฮงครับ ตอบข้อความบ่ไหวครับ แล้วก็ย้านมันเกินยอดนะครับพี่น้อง ก็เลยขอรับแค่มื้อนี้ครับ แล้วเฮาจะมาไล่เช็คส่งบัตรส่งเสื้อให้กับคนที่โอนเงินมานะครับ บัตรใบละ 100 ครับพี่น้อง 10 ใบได้เสื้อหนึ่งตัวครับ เสื้อจะเป็นรูปแบบคล้ายๆ เสื้อบุญกฐินนะครับพี่น้อง แต่ว่าเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆ ผ้ากีฬาครับ ผ้าลื่น เสื้อจะเป็นสีดำนะครับพี่น้อง จะมีไซส์ M L แล้วก็ XL นะครับ ผู้ใดสนใจอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมได้ตลอดครับพี่น้อง โอนมาร่วมบุญ ระบุว่าร่วมทำบุญนะครับ แบบไม่รับบัตร สามารถร่วมได้จนฮอดมื้องานครับพี่น้อง มื้อวันที่ 12 เนาะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะรับบัตร ก็คือขอรับปิดภายในมื้อนี้ครับ หลังจากที่เฮาเคลียร์ยอดเคลียร์บัตรส่งหมดแล้ว ถ้าเหลือจำนวนเท่าใด เฮาก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 อาจจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดบัตรเหลือนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าบัตรบ่ยัง ก็จะบ่มีเปิดรอบ 2 นะครับ จะเป็นรอบเก็บตกครับ สำหรับมื้อนี้คือรอบมื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามีการสั่งเข้ามาจองเข้ามาหลายเลยครับพี่น้อง บัตรน่าจะได้ส่งประมาณวันที่ 5 นะครับ อาจจะส่งทั้งบัตรทั้งเสื้อประมาณวันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ก็รอติดตามครับพี่น้องว่าความคืบหน้าจะเป็นจั่งใด ส่วนงานกิจกรรมงานบุญอีกหนึ่งงานก็คืองานตักปลาเด้อพี่น้อง งานตักปลา ของรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้ในงานตักปลากะ หลักๆ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ล่าสุดก็มีแม่ฮัก แม่หนึ่ง แม่อ้อมนะครับ ทางเยอรมัน ทางสวีเดน แม่ฮักต่างแดนนะครับ เพิ่นได้ร่วม เงินร่วมบริจาคทำบุญน่ะ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ตอนนี้ก็สิมีเครื่องซักผ้า ตู้เย็น พัดลม หม้อหุงข้าว แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ นะครับ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ยังมีพิเศษสุดก็คือตุ๊กตาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตุ๊กตาที่น้องได้รับมาจากพ่อแม่พี่น้อง FC นี่แหละครับ แล้วนำมาเป็นรางวัลตักปลาในครั้งนี้นำนะครับพี่น้อง งานตักปลาน่าจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ งานตักปลาจะมีตั้งแต่วันที่ 11 12 13 นะครับพี่น้อง มาร่วมกิจกรรมกันได้ รางวัลน่าสนใจครับ และที่สำคัญคือได้ร่วมบุญนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์หลังจากที่หักค่าใช้จ่าย จะเข้ากองทุนสงเคราะห์ครับพี่น้อง กองทุนสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ทั้งหมดนะครับ ในเขตใกล้เคียงวัดบ้านหนองคูนะครับ ทำเรื่องส่งเรื่องมาขอกับทางพระปลัดบุญหนุนครับพี่น้อง เห็นสมควรกะสิทำเรื่องเบิกจ่ายช่วยเหลือ และจะมีการนำเสนอทุกเคสนะครับ ในการช่วยเหลือจะนำเสนอทุกเคส ว่าเงินเบิกใช้จ่ายเท่าไหร่ เงินยอดเงินเหลือเท่าไหร่ และกรณีนี้เคสนี้นำไปใช้จ่ายที่ไหนยังไง เพราะอะไรประมาณนั้นนะครับ จะเป็นการนำเสนอผ่านช่องทาง YouTube ทีมหลังบ้านเนี่ยครับพี่น้อง รอติดตามทุกบาททุกสตางค์คือโปร่งใสนะครับ เพราะเราคือสายบุญครับ สายบุญ สร้างบุญ เสริมบุญครับพี่น้อง สำหรับพ่อแม่ FC เมื่อวานมีโชคจากการติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ติดตามช่อง YouTube ติดตามชีวิตการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของน้องในแต่ละมื้อ แล้วก็จับนั่นจับนี่จับต้นชนปลายใส่ สามารถที่จะมีโชคกับน้อง บ่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนมีโชคจากการเสี่ยงดวงเมื่อวาน บางคนมีโชคจากการจับสลากปีใหม่ของบริษัท บางคนมีโชคจากการเขามาใช้หนี้ แบบตามแต่ด้นเขาบ่มาใช้ ทวงแต่ด้นเขาบ่มาใช้ อยู่ดีๆ เขาก็มาใช้ ทุกอย่างพ่อแม่ FC คิดว่าเป็นเพราะบารมีน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทุกท่านหลังจากที่มีโชคก็จะนำมาลัยน้ำใจมอบให้น้อง หรือว่ามาร่วมทำบุญต่อยอดบุญกับน้องในวันที่ 12 มกรา ใครแวะมาก็จะได้รับความรักความอบอุ่นนะครับพี่น้อง จะแวะมาเยี่ยมเยียนหรือว่ามาร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทางทีมงานหลังบ้าน ทางกรรมการวัดหรือว่าผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน จะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับพี่น้อง การอยู่การกินการหลับการนอน เราเตรียมพร้อมเสมอนะครับ วันที่ 12 เราจะมีการตั้งเต็นท์ในเดิ่นหน้าบ้านครับ ไว้วางโต๊ะนะครับพี่น้อง วางเก้าอี้ให้พ่อๆ แม่ FC ที่เดินมาร่วมงาน เดินทางมาร่วมงาน ได้พักได้นั่งชั่วคราวนะครับ นี่คือการพักนั่งชั่วคราว ได้มาชมบ้านน้อง ได้มากินนั่นกินนี่ แต่หลักๆ ก็คือว่าถ้าเราเดินทางมา ทางวัดเพิ่นจัดเตรียมไว้ครับพี่น้อง จัดเตรียมสถานที่อาหารการกินไว้ให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC น้อง ใครมาจากทางไกล นำรถยนต์มา แล้วมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ จะได้รับบัตร VIP จากทางบ้านน้องนะครับ แล้วจะมีทางหมู่บ้านทางวัดเพิ่นจะจัดเตรียมสถานที่จอดรถไว้ให้ FC น้องที่มีบัตร VIP โดยเฉพาะครับพี่น้อง ส่วนถ้าใครไม่มีบัตรก็จะเสียค่าจอดรถที่ทางชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ จอดรถคันละ 100 คันละ 60 คันละ 80 คันละ 40 แล้วแต่สถานที่นะครับพี่น้อง แต่ถ้ามาในกรณี FC น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วก็มาแวะเยี่ยมชมบ้านน้อง มารับบัตรหรือว่ามาอีหยังกะซ่างครับ เพื่อที่จะมาร่วมงาน แล้วมีบัตร VIP ติดหน้ารถ จะได้เข้าจอดในสถานที่ VIP ฟรีครับ งานนี้เป็นงาน ถือว่างานบุญผ้าป่างานใหญ่อีกหนึ่งงานนะครับ สำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าครอบครัวน้องเป็นเจ้าภาพเป็นประธานผ้าป่าในครั้งนี้นะครับ เป็นประธานในการจัดจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งงานบุญที่จะเสริมบารมีให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ฝากพ่อๆ แม่ FC มาร่วมบุญกันเยอะๆ เด้อครับ วันที่ 12 มกราครับ ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง สอดแจ้งครับ และก็จะมีการส่งมอบเครื่องออกซิเจน ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และทาง ผู้บริหารของ รพ.สต. ก็จะมีโล่ประกาศเกียรติคุณมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ บนเวทีสาวน้อย ก่อนมีการแสดงนะครับพี่น้อง มื้อนั้นอย่าลืมอย่าพลาดครับ มาเป็นกำลังใจให้เยอะๆ ครับ บัตรหน้างานอยู่ที่ 120 บาทครับ ทุกบัตรทุกใบมีการจับรางวัลหางบัตร บัตรทุกใบมีการจับรางวัลหางบัตรครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวๆ ว่าเป็นทองคำ 4 เส้นนี่แหละพี่น้อง รอติดตามว่าฮอดมื้อนั้นจะมีรางวัลอีหยังแน่ รอรับชมและก็ติดตามเป็นกำลังใจกันได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ